6 7 7 ดวงเลย หมายความว่าถ้าวิถีเนี้ยเริ่มด้วยบริกรรมอุปจาระอนุโลมโคตภูมรรค5ขณะไปแล้วเหลืออีก2ขณะมันจะต้องมีผลจิตเกิดขึ้น2ขณะ แต่ถ้ากรณีที่ว่าเป็นผู้ที่บรรลุไวเนี่ยเขาไม่มีบริกรรมเนี่ย จะต้องมีผลจิต3ขณะเพื่อให้ครบ7นะครับ วิถีจิตก็จะเหมือนกันเลยคือเป็นพระวังเสร็จแล้วก็ พระนะอะไรต่อครับ ทะอะไรต่อครับ มะ อุปะ อนุ โค มัค ผลกี่ขณะครับ3ขณะแล้วก็ ครบ7ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7นี้เราเรียกว่าติกขบุคคล คือผู้ที่บรรลุไว ถ้าสมมติว่าเป็นการบรรลุครั้งแรกเนี่ยจากปุถุชนเป็นพระโสดาบันเนี่ย ตรงนี้เราใช้คำว่าโคก็คือว่าข้ามโคตรจากโคตรปุถุชนกลายเป็นโคตรอริยะ แต่ถ้าสมมติว่าผู้นี้เป็นพระโสดาบันไปแล้วนะแล้วไปเจริญวิปัสสนาญาณแล้วบรรลุพระสกทาคามี หรือเป็นพระสกทาคามีไปเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอนาคามีตรงนี้เราจะไม่ใช้คำว่าโคละแต่เราจะเปลี่ยนว่า วอแหวนแทนคือโว โวทานะคือ มีความผ่องแผ้วบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นหมายความว่าตอนนี้ท่านเป็นพระอริยะแล้วท่านไม่ต้องข้ามโคตรอีกแต่ท่านทำความเป็นอริยะของท่านเนี่ยให้บริสุทธิ์ขึ้นตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไรครับ โว ครับ ในศาสนาของเราเนี่ยวิถีนี้เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ ที่ไหนครับ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นครั้งแรกที่วิถีจิต ที่เป็นโลกุตระอัปปนาเกิดขึ้นครั้งแรกหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเป็นพระพุทธเจ้าทันทีนะก่อนหน้านั้นน่ะจะต้องวิถีจิตที่เป็นพระโสดาบันเกิดขึ้นดับไปวิถีสกทาคามีเกิดขึ้นดับไป ผลกี่ขณะครับ3ขณะแล้วก็ ครบ7ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7นี้เราเรียกว่าติกขบุคคล คือผู้ที่บรรลุไว ถ้าสมมติว่าเป็นการบรรลุครั้งแรกเนี่ยจากปุถุชนเป็นพระโสดาบันเนี่ย ตรงนี้เราใช้คำว่าโคก็คือว่าข้ามโคตรจากโคตรปุถุชนกลายเป็นโคตรอริยะ แต่ถ้าสมมติว่าผู้นี้เป็นพระโสดาบันไปแล้วนะแล้วไปเจริญวิปัสสนาญาณแล้วบรรลุพระสกทาคามี หรือเป็นพระสกทาคามีไปเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอนาคามีตรงนี้เราจะไม่ใช้คำว่าโคละแต่เราจะเปลี่ยนว่า